เมื่อเปิดหนังศีรษะของหวางซิ่วหลีออกก็พบว่าท้ายทอยของเธอแตกละเอียดแล้ว มองเห็นเนื้อสมองสีขาวโผล่ออกมาตามรอยแตก ดูน่าสะพรึงกลัวมาก กะโหลกแบบนี้แทบจะใช้เลื่อยไฟฟ้าเปิดออกไม่ได้แล้วพวกเราจึงจำต้องเลื่อยด้วยมือเพื่อเปิดกะโหลกตรงที่ไม่แตกร้าว หนักจากนั้นดึงกระดูกหุ้มสมองที่ขอบตะปุ่มตะปำออกมา เนื้อสมองเสียหายเละเทะหมดสภาพ เศษกะโหลกทิ่มทะลุเยื่อหุ้มสมองชั้นนอกจนเป็นแผลหลายรอย เนื่องจากถูกกระแทกอย่างรุนแรง ในกะโหลกจึงมีเลือดออกและเลือดคั่ง น่าอนาถจริง ตาเป่าขมวดคิ้วถอนใจ ผมเห็นด้วย นั่นสิฆาตกรแรงเยอะทีเดียวอ่ะ และอุปกรณ์ที่ใช้คาดว่าน่าจะเป็นพวกโลหะไม่มีคมที่แข็งและหนักมาก อายุอานามขนาดนี้แล้ว ยังไม่อาจจากไปอย่างสงบอีก เฮ้อ ตาเป่าเริ่มสะท้อนใจต่อชีวิตตามประสาเขา เรายังคงผ่าศพต่อไปตามขั้นตอนมาตรฐาน โดยเปิดช่องอก ช่องท้อง และผ่าหลัง ไม่พบสิ่งผิดปกติ สันนิษฐานจากอาหารที่ตกค้างในกระเพาะอาหาร เธอน่าจะถึงแก่ความตายหลังอาหารเย็นไม่นานนัก ผมคิดว่าคดีนี้ระบุเวลาตายได้ค่อนข้างง่ายและแม่นยำ ผมกล่าว พวกเราถึงที่เกิดเหตุตอน1 ทุ่ม ขณะนั้นผ่านไปครึ่งชั่วโมง หลังจากอาซอจางพบศพ จะนอกจากนี้เรารู้ว่าผู้ตายกินอาหารเย็นแล้ว คนทั่วไปมักกินอาหารมื้อเย็นตอนช่วง5 โมงถึง6 โมงเย็น แสดงว่าผู้ตายเสียชีวิตระหว่าง5 โมงถึง6 โมงครึ่ง ประกอบกับว่าขณะพวกเราถึงที่เกิดเหตุ ศพยังไม่แข็งตัวและไม่มีรอยจ้ำ จึงแน่ใจได้ว่าผู้ตายเสียชีวิตราว6 โมงเย็น ฆาตกรใจกล้าจริงๆ เวลานั้นฟ้าเพิ่งจะมืดแต่กลับกล้าบุกเข้าบ้านไปฆ่าคน ถ้าเป็นคนที่ไม่ได้คุ้นเคยกัน หากไปเคาะประตูบ้านเข้าไปในช่วงเวลานี้ จะมีโอกาสสำเร็จมากกว่าตอนกลางคืน เฉินซืออี้กล่าว มีเหตุผล ผมชมเชย ความคิดของนักศึกษาภาควิชาสืบสวนสอบสวน ต่างจากความคิดของผู้เชี่ยวชาญทางเทคนิค บางครั้งจึงช่วยส่งเสริมชดเชยซึ่งกันและกันได้ ซึ่งก็หมายความว่าถ้าอาซอจางมองไปที่บ้านผู้ตายสักครึ่งชั่วโมงก่อนหน้านี้ อาจเห็นเงาร่างของฆาตกรจากทางหน้าต่างนะสิ ตาเบามองเพดานห้องชันสูตรศพอย่างครุ่นคิด ฆาตกรลงมือฆ่าในช่วงเวลาเพียงครู่เดียว ถ้าอีกฝ่ายเห็นเข้าพอดีก็นับว่าบังเอิญมาก ผมกล่าว หลังผ่าชันสูตรเสร็จผมพิจารณาหนังศีรษะของผู้ตายอีกครั้ง ระบุอาวุธที่ใช้ได้ไหม ผมเอ่ย ตาเป่าตอบ แน่ใจได้ว่าเป็นวัตถุโลหะไม่มีคม ผมชี้ไปยังรอยแผลรูปโค้งจำนวนหนึ่งบนศีรษะและกล่าวว่า จำได้ไหมรอยกะโหลกที่แตกร้าวใต้บาดแผลล้วนมีลักษณะเป็นทรงกลม วัตถุโลหะไม่มีคมที่ทำรอยทรงกลมได้ย่อมต้องเป็นเครื่องมือจำพวกค้อน ถือค้อนมาฆ่าคน มันคิดว่าตัวเองเป็นหลีหยวนป้าอย่างนั้นหรือ ตาเป่าว่า หลังชันสูตรศพหวางซิ่วหลีเสร็จ เราก็ชันสูตรศพชีชวนจือต่อ เช่นเดียวกับหวางซิ่วหลี เธอเสียชีวิตเพราะถูกวัตถุโลหะไม่มีคมทุบเช่นกัน ทำให้กะโหลกและสมองบาดเจ็บจนถึงแก่ความตาย กะโหลกและสมองเสียหายหนักมาก กะโหลกแตกเป็นวงกว้าง เนื้อสมองแหลกเหลว ที่ต่างจากหวางซิ่วหลีคือบาดแผลของฉีชวนจือกระจุกตัวอยู่ที่กระหม่อม ลงมือแบบเดียวกันเลยนะ ตาเป่ากล่าว ผมไม่พูดอะไร หยิบแว่นขยายขึ้นมาส่องหน้าอกของฉีชวนจือ พบอะไรไหม ตาเป่าชะโงกดู ผมยิ้มและกล่าว อกของผู้ตายมีรอยถลอกเล็กน้อยหลายรอยตื้นมาก ถ้าไม่สังเกตให้ดีจะไม่พบ แต่รอยถลอกเหล่านี้เพิ่งเกิดขึ้นสดๆ พอจะบ่งชี้อะไรได้ไหม ตาเป่าถาม เมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าฆาตกรตัวสูงมาก พวกคุณจำได้ไหม ผมเอ่ย ตาเป่าตอบ ใช่ใช่ใช่ ผมลืมถามไปว่าคุณรู้ได้ยังไง ผมกล่าวว่า บาดแผลของสองแม่ลูกที่ชั้นบนเองก็อยู่ที่กระหม่อมเหมือนกัน แต่ยังชี้ชัดอะไรไม่ได้ เพราะข้อสันนิษฐานจากรอยเลือดบอกให้รู้ว่า พวกเขานั่งยองๆอยู่ ในเมื่อนั่งยองๆฆาตกรย่อมต้องตีที่ศีรษะ แต่กรณีของฉีชวนจือนั้นไม่เหมือนกัน ดูจากตำแหน่งตอนเสียชีวิต เธอน่าจะเป็นคนไปเปิดประตู และนอกจากเปิดประตูแล้ว ยังพาคนร้ายเข้าไปในห้องรับแขกด้วย จากนั้นจึงถูกทำร้าย แน่นอนระหว่างนั้นเป็นไปไม่ได้ที่เธอจะยองตัวลง ฆาตกรคงจะไม่ยอมให้เธอนั่งลงเช่นกัน แต่พวกคุณสังเกตไหมว่าฉีชวนจือสูง 165 เซนติเมตร รูปร่างค่อนข้างล่ำสัน ถ้าฆาตกรไม่สูงพอย่อมตีศีรษะเธอไม่ได้ คุณหมายความว่าฆาตกรไม่ได้พยายามควบคุมตัวฉีชวนจือ แต่จู่โจมใส่ทันทีเลยอย่างนั้นหรือ ตาเป่าข้องใจ แต่บาดแผลบนกระหม่อมของฉีชวนจือถี่มาก แสดงว่าเธอต้องอยู่ในตำแหน่งเดิมไม่ได้ขยับเขยื้อน เป็นไปได้ยังไงอ่ะ ผมกล่าว รอยถลอกพวกนี้อธิบายได้ ดูจากบาดแผลแล้ว รอยถลอกเหล่านี้เป็นรอยเล็บข่วน ซึ่งหมายความว่าหลังฆาตกรเข้ามาในบ้าน ก็คว้าคอเสื้อของแม่บ้านเอาไว้ แล้วใช้ค้อนทุบศีรษะเธอ เนื่องจากฆาตกรมีเรี่ยวแรงมหาศาล ฉีฉวนจือที่โดนคว้าคอเสื้อไว้ จึงดิ้นรนต่อสู้ไม่ไหว ร่างกายเลยอยู่นิ่งๆ ด้วยเหตุนี้บาดแผลจึงกระจุกตัวกัน มีเหตุผล เฉินซืออี้กล่าว ผมอธิบายต่อ แน่ละว่ารอยถลอกหลายรอยที่ผิวหนังยังมีประโยชน์อย่างอื่นด้วย ไว้กลับแผนกคดีแล้วค่อยว่ากัน หลังชันสูตรเสร็จพวกเราเดินไปที่ห้องชันสูตรหมายเลข2และเห็นว่าผู้อำนวยการหูกับคณะก็ดูเหมือนจะเสร็จงานแล้วเช่นกัน พวกเราเพิ่งผ่าเสร็จ2ศพพวกคุณมีตั้ง3ศพแต่เกือบจะเสร็จแล้วหรือเนี่ย ผมทัก ประสิทธิภาพยอดเยี่ยมจริงๆศพเด็กชันสูตรได้เร็ว ลินเทาตอบแต่น่าเวทนามากอ่ะสะเทือนใจจริงๆอ่ะฉันไม่น่าอยู่กลุ่มนี้เลยอ่ะพวกนายมีสาวงามแล้วคิดจะทิ้งฉันไง แพทย์นิติเวชของกรมตำรวจระดับมณฑลต้องวิ่งวุ่นไปกับที่เกิดเหตุคดีฆาตกรรมร้ายแรง ส่วนแพทย์นิติเวชของกรมตำรวจประจำเมืองต้องแบกรับคดีฆาตกรรมทั่วไป และชันสูตรศพที่ตายผิดธรรมชาติจำนวนมาก ปริมาณงานมากกว่าแพทย์นิติเวชระดับมณฑล ดังนั้นถ้าจะว่ากันถึงฝีมือผ่าศพแล้ว นับว่าแพทย์นิติเวชประจำเมืองชำนาญกว่า มีหนำซ้ำผู้อำนวยการหูกับแพทย์นิติเวชหารยังทำงานมาเป็น 10-20 ปีแล้วย่อมผ่าชันสูตรได้เร็วกว่าพวกเรา ได้เรื่องว่ายังไงบ้าง ผมรู้สึกว่าหลินเทาเหมือนกำลังพยายามพูดเอาใจเฉินซืออี้จึงถามขึ้นเพื่อเปลี่ยนเรื่อง ผู้อำนวยการหูกล่าว โดยพื้นฐานแล้วบาดแผลของทั้ง3ศพมีลักษณะคล้ายกันล้วนเสียชีวิตเพราะถูกวัตถุโลหะไร้คมตีศีรษะ บาดแผลที่ศีรษะของเหมียวเจิ้งค่อนข้างสเปะสปะ เห็นได้ชัดว่าถูกทำร้ายขณะเคลื่อนไหว ส่วนบาดแผลของผู้หญิงกับเด็กมีลักษณะกระจุกตัว น่าจะเป็นไปตามที่เราวิเคราะห์ก่อนหน้านี้คือถูกตีขณะนั่งคุดคู้อยู่ที่มุมห้องโดยไม่ได้ขัดขืน มีแค่นี้เองหรือครับ ผมซัก ยังมีอีกทั้งสามมีอาหารเต็มกระเพาะน่าจะเพิ่งกินอิ่ม ผู้อำนวยการหูเอียงคอมองศพที่อยู่บนเตียงผ่าศพพลางว่าอ๋อใช่ละหน้าผากผู้หญิงมีแผลถูกตีหลังเสียชีวิตแล้ว เอ๊ะ ผมชักสนใจ เป็นไปได้ไหมว่าผู้หญิงเสียชีวิตระหว่างถูกตีแต่ฆาตกรยังไม่หยุดมือจึงเกิดบาดแผลหลังตายขึ้นรอยหนึ่ง ผู้อำนวยการหูส่ายหน้ากล่าว ศีรษะของผู้หญิงกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงก็จริงแต่กว่าจะเสียชีวิตก็กินเวลาหลายนาที ดังนั้นย่อมไม่ได้เกิดจากการถูกตีอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งบาดแผลที่ว่านี้แยกออกมาโดดๆเป็นไปได้ว่าฆาตกรทำร้ายฝ่ายหญิงจนล้มลงแล้วไปค้นหาทรัพย์สินสุดท้ายกลับมายืนข้างร่างฝ่ายหญิงที่นอนหงายอยู่แล้วทุบหน้าผากเธออีกทีขณะนั้นเธอเสียชีวิตไปแล้วจึงปรากฏบาดแผลที่ไร้ปฏิกิริยาชีวิต ดีมากผมกล่าวไปแผนกคดีกันเถอะผมมั่นใจว่าคดีนี้คลี่คลายได้แน่ 6 ชั่วโมงผ่านไปโดยไม่รู้ตัว ตอนนี้ 2:30แล้ว มีคำล่ำลือมากมายที่บอกว่า 2:30คือช่วงเวลาพิศวง เรื่องราวน่าพิศวงทั้งหลายมักเกิดขึ้นในเวลานี้ แต่ผมเองมักเขียนหนังสือจนถึง 2:30บ่อยๆ ปกติแล้วยามดึกเช่นนี้สมองจะแล่นเป็นพิเศษ แต่ไม่เห็นเคยเจอเรื่องลึกลับน่าพิศวงอะไรเลย ทว่าช่วงขณะนี้ผมกลับเกิดลางสังหรณ์ขึ้นมาว่า 2:30คืนนี้อาจเป็นช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อของคดี แผนกคดียังคงโชยคลุ้งด้วยควันบุหรี่ พวกเราเดินเข้าไปในแผนก ลินเทาถามเฉินซืออี้อย่างห่วงใย แสบจมูกไหม เฉินซืออี้ส่ายหน้าเล็กน้อย เจ้าหน้าที่สืบสวน เจ้าของคดีเห็นพวกเราเข้ามาก็รีบกล่าว หลังสืบสวนมาหลายชั่วโมง ไม่พบว่าเหมียวเจิ้งมีศัตรูคู่แค้นแต่อย่างใด คนที่ยื่นเรื่องฟ้องเขาก็ฟ้องด้วยบัตรสนเท่ห์จึงหาตัวไม่พบ เท่าที่สืบได้ตอนนี้ เงื่อนงำที่บ่งว่าเป็นการฆ่าล้างแค้นยังไม่ชัดเจน อ๋อ ในหัวของผมคิดแต่จะหาทางลัดมาปิดคดี จึงไม่ได้ไตร่ตรองปัญหาเรื่องรูปคดีสักเท่าไหร่ ดังนั้นพอเดินเข้าห้องแผนกคดีแล้ว ได้ยินประโยคนี้เข้า ผมจึงรับลูกบทสนทนาไม่ถูกไปชั่วขณะ ยังดีที่เจ้าหน้าที่สืบสวนพูดต่อ แต่ระหว่างสืบสวนพวกเราได้ยินข่าวลือบางอย่าง ว่ากันว่าเมื่อเร็วๆนี้ มีอีกบริษัทเตรียมจะนำเสนอผลิตภัณฑ์ เทคโนโลยีระดับสูงตัวหนึ่งที่คล้ายกับบริษัทของกัวหลินเทคโนโลยี และลือกันว่าความลับของเทคโนโลยีนี้ถูกเมียวเจิ้งขโมยไปขาย ทั้งหมดนี้เป็นแค่ข่าวลือหรือ ผมถาม เจ้าหน้าที่สืบสวนพยักหน้า ไม่มีหลักฐานยืนยัน เป็นแค่ลมปากเท่านั้นแหละ บางคนบอกว่าเทคโนโลยีนี้มีมูลค่าสูงถึง2 ล้านหยวนเชียวนะ2 ล้านเหรอ ผมเบิกตาโตคำนวณในหัวอย่างรวดเร็วว่า ผมต้องทำงานกี่ปีจึงจะได้เงินเท่านี้ จากนั้นพลันเกิดความคิดบางอย่าง จึงกล่าวว่า เอาอย่างนี้พวกเราจะรายงานผลชันสูตรก่อน แล้วผมค่อยเล่าความเห็นที่ผมมีต่อคดีนี้ ผมกับผู้อำนวยการหูเป็นตัวแทนของแพทย์นิติเวช2ชุด ที่ผ่าชันสูตรศพ หลังจากแถลงรายงานสภาพบาดแผลของศพเสร็จแล้ว ผมจึงกล่าว ผมคิดว่าลักษณะของคดีชัดเจนมาก นั่นคือชิงทรัพย์ สาเหตุที่ฆาตกรรื้อค้นเฉพาะตู้เสื้อผ้าและตู้เย็น ก็เพราะเขาคิดว่าผู้ตายอาจซุกเงินสดฟ่อนใหญ่ไว้ เป้าหมายของฆาตกรคือเงินสดก้อนใหญ่ ซึ่งใส่ลงตู้หัวเตียงไม่พอ ส่วนเรื่องค้นตู้เย็น ผมคิดว่าในพื้นที่แถบนี้ โดยเฉพาะช่วงเวลานี้ซึ่งเป็นต้นฤดูใบไม้ผลิที่ฝนชุก ส่วนมากคนที่ไม่กล้าเอาเงินไปฝากธนาคาร มักจะเก็บไว้ในตู้เย็นเพื่อป้องกันไม่ให้ขึ้นรา จุดนี้ผมเห็นด้วย รองผู้กำกับเจ้าฉีกัว ของสถานีตำรวจประจำเมืองลงฟานกล่าว ถ้าเหมียวเจิ้งขายความลับได้เงิน2 ล้านจริง หรือกรณีที่มีใครบางคนคิดว่าเขามีเงินสด2 ล้าน จะอย่างไรเงินก้อนไหนก็เป็นเงินสกปรก หากฝากธนาคารย่อมตรวจสอบได้ง่าย จึงต้องเก็บเงินไว้ที่บ้าน หรืออย่างน้อยก็คือฆาตกรคิดว่าเขาเก็บไว้ที่บ้าน ถ้าเป็นแบบนั้นจริงก็ไม่สู้ดีเท่าไหร่ เจ้าหน้าที่สืบสวนกล่าว กรณีฆ่าชิงทรัพย์ปิดคดียากกว่าฆ่าล้างแค้นนะ ไม่ยากหรอกคุณฟังผมให้จบก่อน ผมพูด ประการถัดมา ผมคิดว่าขอบเขตของคดีไม่กว้างนัก เหตุผลข้อแรกคือคนร้ายเชื่อมั่นว่าในบ้านผู้ตายมีเงินสดก้อนใหญ่ ข้อที่สองคือ มารู้จักกับหวางซิ่วหลีและอี้หลีลี่ อ๋อ รองผู้กำกับเจ้าและเจ้าหน้าที่สืบสวนนายอื่นชักตาสว่าง นั่งตัวตรงฟังผมวิเคราะห์ ผมกล่าวต่อ แพทย์นิติเวชอย่างพวกเรามักใช้ศัพท์เฉพาะในวงการที่เรียกว่า พฤติกรรมกันเหนียว พฤติกรรมกันเหนียวหมายถึง หลังฆาตกรฆ่าเหยื่อแล้วกลัวว่าเหยื่อยังไม่ตาย จึงกระทำบางอย่างเพื่อเป็นหลักประกันว่า ผู้ตายต้องตายแน่ คนที่มีพฤติกรรมเช่นนี้โดยทั่วไปคือ คนที่คุ้นเคยกับผู้ตาย หลังทำร้ายผู้ตายแล้ว กลัวว่าอีกฝ่ายยังไม่ตายสนิท เกิดฟื้นขึ้นมาแล้วไปแจ้งตำรวจ จะทำให้ตัวเองหนีไม่รอด ในคดีนี้พวกเราพบพฤติกรรมกันเหนียวบนศพทั้งสองศพ ไหนลองว่ามาสิ รองผู้กำกับเจ้าสนใจมากขึ้น ผมดื่มน้ำอึกหนึ่งอย่างใจเย็น เปิดเครื่องฉายสไลด์ฉายภาพผู้ตายพลางกล่าว ผู้ตายคือหวางซิ่วหลีกับอี้หลี่ลี่ ล้วนมีบาดแผลหลังตายที่หน้าผาก เป็นบาดแผลที่อยู่โดดๆ หากอ้างอิงจากตอนที่เราจำลองสถานการณ์ จะพบว่าฆาตกรชาฆ่าฉีชวนจือ หวางซิ่วหลี เหมียวเจิ้ง อี้ลีลี่ และเหมียวเหมียวตามลำดับ จากนั้นจึงรื้อค้นข้าวของ ล้างคราบเลือดที่ติดตัว ก่อนจะกลับไปยังร่างของอีลีลีกับหวางซิ่วหลี แล้วกระทำพฤติกรรมกันเหนียว ที่น่าสังเกตคือฆาตกรยังจงใจพลิกร่างของหวางซิ่วหลี สาเหตุหนึ่งคือเพื่อสังเกตสีหน้าของเธอ หรือไม่ก็ตรวจดูลมหายใจ อีกสาเหตุคือเพื่อทุบหน้าผากซ้ำอีกครั้ง ประเด็นนี้น่าสนใจ รองผู้กำกับเจ้ากล่าว แสดงว่าฆาตกรรู้จักคนบ้านนี้หรือ เปล่าครับ ผมกล่าว ถ้าตอนนี้ผมบอกว่าฆาตกรกับคนบ้านนี้รู้จักกัน ก็คงช่วยอะไรฝ่ายสืบสวนได้ไม่มากนัก เพราะคนที่พวกเขารู้จักมีมากมาย ต้องเสียเวลาคัดกรองนานมากอยู่ดี ยังมีเบาะแสอื่นที่ดีกว่านี้อีกหรือ รองผู้กำกับเจ้าถาม ผมตอบ มีครับ ที่ผมพูดเมื่อกี้หมายความว่า ผู้ตาย5คนนี้ฆาตกรรู้จักแต่หวางซิ่วหลีกับอีลีลี งั้นหรือเพราะอะไรอ่ะ รองผู้กำกับเจ้าถามต่อ โดยทั่วไปแล้วฆาตกรที่มีพฤติกรรมกันเหนียว จะทำแบบนั้นกับผู้ตายทุกคน ผมกล่าว แต่ฆาตกรไม่ได้ลงมือกับอีก3คน แต่เลือกทำกับเหยื่อที่ชั้นบน1คน และชั้นล่างอีก1คน ทำไมเขาต้องแสดงพฤติกรรมกันเหนียว โดยเลือกเป้าหมายด้วยเล่า การกระทำเช่นนี้แสดงว่าเขามั่นใจว่ามีแต่หวางซิ่วหลีกับอีลีลีที่รู้จักเขา ส่วนคนอื่นต่อให้ไม่ตายก็จำเขาไม่ได้ มีเหตุผล เจ้าหน้าที่สืบสวนเจ้าของคดีกล่าว หากมีเบาะแสนี้พวกเราก็คัดกรองการสอบปากคำได้ง่ายขึ้น หากเป็นคนที่แม่สามีและลูกสะใภ้รู้จักทั้งคู่ น่าจะจำกัดวงได้แคบลงมากทีเดียว ผมยังพูดไม่จบ ผมว่าต่อ หลังจากวิเคราะห์สภาพบาดแผลของศพ และวินิจฉัยระยะห่างของฝีก้าวจากรอยเท้าเปื้อนเลือดในที่เกิดเหตุ ทั้งฝ่ายแพทย์นิติเวชกับฝ่ายพิสูจน์หลักฐานของลินเทาต่างลงความเห็นตรงกันว่าฆาตกรน่าจะเป็นชายร่างกำยำล่ำสัน ส่วนสูงน่าจะราว 185 เซนติเมตร ในมณฑลทางใต้คนที่สูงขนาดนี้คงมีไม่มาก น่าจะคัดกรองได้ง่ายนะครับ ไม่เพียงคัดกรองง่ายแต่ยังจำแนกได้ง่ายด้วย ลินเทาหัวเราะพลางว่า รอยเท้าเปื้อนเลือดในที่เกิดเหตุบ่งชี้ว่าผู้ก่อคดีมีคนเดียว และรองเท้าที่สวมยังมีเอกลักษณ์หลายอย่าง ขอเพียงผู้คุณหาฆาตกรให้เจอ เอารองเท้าทุกคู่ของเขามาให้หมด ผมก็จะพิสูจน์ได้ ฆาตกรคงไม่โยนรองเท้าทิ้งใช่ไหม เจ้าหน้าที่สืบสวนกล่าว ลินเทาว่า ในเมื่อฆาตกรชำระล้างร่างกายแล้ว อีกทั้งโดยทั่วไปรองเท้าล้างทำความสะอาดง่าย ผมคิดว่าเขาคงไม่จำเป็นต้องโยนทิ้ง ในห้องประชุมเริ่มคุยกันจอกแจ๊ก เจ้าหน้าที่เจ้าของคดีครุ่นคิดแล้วเอ่ย อีลี่ลี่มีเพื่อนสนิทที่ตัวสูงประมาณนี้ ชื่อหลิวเฟิงหยา สูง 185 เซนติเมตร เราหาตัวเขาเจอระหว่างสืบสวนกลุ่มเพื่อนของอีลี่ลี่ แต่ได้ยินว่าคนคนนี้เคยมีสัมพันธ์กับอีลี่ลี่ระยะหนึ่ง ตอนนี้ตัดบัวแต่ยังเหลือใย จัดว่าเป็นความสัมพันธ์ลับๆ ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่อีลี่ลี่จะแนะนำคนคนนี้ให้แม่สามีรู้จัก ดูจะขัดหลักเหตุผลเกินไปหน่อย เจ้าหน้าที่สืบสวนนายหนึ่งที่นั่งอยู่มุมห้องพลันหน้าแดงก่ำโพล่งออกมา เดี๋ยวก่อนชื่ออะไรนะ หลิวเฟิงหยา ตำรวจเจ้าของคดีกล่าว หมอนี่แหละ เจ้าหน้าที่สืบสวนที่มุมห้องพยายามควบคุมอาการติดอ่าง ผมเป็นหัวหน้ากลุ่มซึ่งรับหน้าที่สืบสวนสายสัมพันธ์ทางสังคมของหวางซิ่วหลีตลอดช่วงชีวิตที่ผ่านมา พวกเราสืบพบคนที่ชื่อหลิวเฟิงหยาเช่นกัน หวางซิ่วหลีเกษียณมา10 กว่าปี ไม่เคยไปรบกวนหน่วยงานเก่าเลย แต่เมื่อครึ่งปีก่อนเธอกลับไปที่หน่วยงาน และบอกว่าจะแนะนำพนักงานขับรถให้ อธิบดีคนปัจจุบันเกรงใจเจ้านายเก่าจึงรับไว้ คนคนนี้ชื่อหลิวเฟิงหยา หา ตาเป่าร้อง ว่าไงนะ หวางซิ่วหลีช่วยชู้ของลูกสะใภ้หางานให้ทำอย่างนั้นหรือ ช่วยสวมเขาให้ลูกชายตัวเองเนี่ยนะ นี่เป็นแม่บังเกิดเกล้าจริงๆหรือ ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาถกว่าเธอเป็นแม่แท้ๆหรือเปล่า เฉินซืออี้สอดคำ คนคนนี้ลักษณะตรงกับเงื่อนไข จะอย่างไรก็นับว่าเป็นผู้ต้องสงสัยคนสำคัญ งั้นจับตัวมาเลยได้ไหม เจ้าหน้าที่สืบสวนออกอาการกระเฮี้ยนกระหือรือ รองผู้กำกับเจ้าชักลังเล เกิดจับผิดคนคงยุ่งกันใหญ่ ผมกล่าวว่า เมื่อกี้ผมยังพูดไม่จบ เมื่อสันนิษฐานจากเวลาตาย คาดว่าฆาตกรเข้าไปก่อเหตุราว6 โมงเย็น เวลาเช่นนี้ไม่ใช่จังหวะเหมาะสมที่จะฆ่าคนในเขตชุมชน แต่เป็นเวลาที่เอื้อให้ปักเคาะประตูบ้านของคนไม่คุ้นเคย ที่บอกว่าไม่คุ้นเคย หมายความว่าไม่คุ้นเคยกับสมาชิกส่วนใหญ่ในบ้าน จุดนี้ดูเหมือนจะตรงกับเงื่อนไขของหลิวเฟิงหยา เพราะเขาคุ้นเคยกับอีลี่ลี่เพียงคนเดียว และเคยพบหน้าหว่างซิ่วหลีไม่กี่ครั้ง ถ้าหากเป็นช่วงเวลานั้น เขาจะเข้าบ้านของผู้ตายได้อย่างสบาย นอกจากนี้พอฆาตกรเข้าไปในบ้านก็คว้าคอเสื้อของแม่บ้าน แล้วทำร้าย แม้ว่าตอนนั้นแม่บ้านจะหมดแรงหนีเอาตัวรอด แต่ก็ยังมีแรงข่วนอยู่ ผมจึงวิเคราะห์ว่าถ้าฆาตกรเป็นคนถนัดขวา มือซ้ายของเขาน่าจะมีรอยข่วน รอยข่วนพวกนี้จะหายไปเป็นปกติภายใน3 วัน ซึ่งตอนนี้คงยังไม่หาย ผมเข้าใจแล้ว รองผู้กำกับเจ้าเหลือบมองผมทรงยิ้มแล้วกล่าว ตอนนี้คุณทำให้ผมมั่นใจได้ และยังบอกวิธีแยกแยะตัวคนร้ายให้กับเจ้าหน้าที่สืบสวนด้วย ผมแค่บอกว่าอาจมีรอยข่วน ผมกล่าว ถ้าแม่บ้านอ่อนแรงเกินไปหรือฆาตกรหนังหนาเกินไป ก็อาจไม่มีรอยข่วน จะอย่างไรก็ตาม รองผู้กำกับเจ้ากล่าว ต้องลองเดิมพันกันหน่อย ไปจับตัวกันเถอะ แค่1 ชั่วโมงผ่านไป เจ้าหน้าที่สืบสวนเจ้าของคดี ก็หิ้วรองเท้าคู่หนึ่ง วิ่งเข้ามาในแผนกอย่างยินดีปรีดา ไอ้ลูกหมาเอ้ย มือซ้ายของหลิวเฟิงหยามีรอยข่วนเยอะแยะเลย ดูสิว่ามันจะอธิบายยังไง เจ้าหน้าที่สืบสวนกล่าว นี่คือรองเท้าที่เขาสวมอยู่พอดี หัวหน้าแผนกลินจะดูหน่อยไหมครับ ลินเทารับรองเท้าแล้วหยิบแว่นขยายส่องดู เขานั่นแหละ ลินเทาจำเอกลักษณ์คือรอยสึกของรองเท้าไว้อย่างแม่นยำแล้ว การเปรียบเทียบกับของจริงสำหรับเขาแล้ว ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก แม้เหมียวเจิงจะดำรงตำแหน่งสำคัญในบริษัท มีชื่อเสียงของมณฑล แต่เขายังคงไม่พอใจกับสภาพปัจจุบัน และพยายามหาช่องทางเพิ่มรายได้ จนถึงขนาดยอมเป็นจราชนทางธุรกิจ เพื่อแลกกับค่าตอบแทนก้อนใหญ่ เหมียวเจิ้งทำข้อตกลงกับอีกบริษัทว่าจะขายความลับทางเทคโนโลยีของบริษัทตนในราคา1 ล้านหยวน แต่หลังนำเงินสดก้อนนี้เข้าบ้านไม่นาน หน่วยสืบสวนอาชญากรรมทางเศรษฐกิจก็ตามสืบเรื่องของเขา เนื่องจากเหมียวเจิ้งกระทำการอย่างรัดกุม หน่วยสืบสวนอาชญากรรมทางเศรษฐกิจจึงไม่พบหลักฐานที่เป็นประโยชน์ แต่ก็นับว่าทำให้ครอบครัวของเหมียวเจิ้งวุ่นวายพักใหญ่ หลัวเฟิงหยาคือเพื่อนชายคนสนิทของอีหลีลี ทั้งสองโตมาด้วยกัน ว่ากันว่าก่อนหน้านี้เคยล้ำเส้นความเป็นเพื่อนกับอีลีลี และคบหาเป็นแฟนกันอยู่พักหนึ่ง หลี่เฟิงหยาเรียนหนังสือไม่เก่งตั้งแต่เด็ก ตอนอยู่มัธยมก็ลาออกจากโรงเรียนไปค้าขาย ทว่าล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่า ได้แต่อาศัยงานรับจ้างขับแท็กซี่เลี้ยงชีพ บางช่วงไม่อิ่มท้องด้วยซ้ำ ความเป็นจริงอันโหดร้ายทำลายจิตใจฮึกเหิมของหลี่เฟิงหยาจนยับเยิน ได้แต่ทอดถอนใจไปวันๆ โทษว่าตนเกิดผิดยุค ไม่ต่างอะไรจากพยัคฆ์ตกอับที่โดนสุนัขไล่กัด หลี่เฟิงหยาชมชอบที่อีลี่ลี่อ่อนหวานนุ่มนวล อีลี่ลี่เองก็ชอบที่หลี่เฟิงหยาสูงใหญ่กำยำและกล้าหาญดุดัน แต่อีลี่ลี่เป็นคนฉลาด เธอรู้ดีว่าในสังคมที่เงินเป็นใหญ่นี้ ต่อให้สูงใหญ่กำยำและหาญกล้าเพียงใดก็ไร้ราคา แม้อีลี่ลี่จะแต่งงานกับเหมียวเจิ้งที่ฐานะไม่เลวนัก แต่เธอกับหลิวเฟิงหยายังคงรักษาเยื่อใยต่อกันไว้ อีลี่ลี่มักช่วยเหลือเจือจานหลิวเฟิงหยา แต่การกระทำเช่นนี้ยังไม่ใช่วิธีที่ดีในระยะยาว เธอจึงคิดจะหางานให้หลิวเฟิงหยา เนื่องจากอีลี่ลี่ใช้ชีวิตอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน เธอจึงรู้จักแค่เพื่อนที่เล่นกันมาตั้งแต่เล็กจนโตไม่กี่คน นอกจากนั้นแล้วก็แทบจะไม่รู้จักใครที่มีฐานะและเงินทองเลย และเธอย่อมไม่โง่จนถึงขนาดไปขอร้องสามีของตนแน่นอน อีลี่ลี่พลันนึกถึงหวางซิ่วหลีแม่สามี หวางซิ่วหลีรักและเอ็นดูเธอมากเหมือนลูกสาวในไส้ ทั้งอย่างไว้ใจเธออย่างยิ่ง หวางซิ่วหลีคิดว่ากุลสตรีมีชาติตระกูลที่แทบจะไม่ออกจากบ้านเลย ย่อมไม่มีวันจะมีชู้หรือคนรักอยู่ข้างนอกบ้านเป็นแน่ ดังนั้นพออีลี่ลี่บอกว่าเธออยากช่วยเหลือ ลูกพี่ลูกน้องห่างๆ ที่ตอนนี้กำลังตกอับ หวางซิ่วหลีเลยรับภาระจัดการเรื่องนี้ให้อย่างเต็มใจ ด้วยความที่เธอเคยดำรงตำแหน่งรองอธิบดีกรมการปกครองชุมชน หวางซิ่วหลีจึงจัดแจงให้ลูกพี่ลูกน้องห่างๆ ของลูกสะใภ้เข้าไปเป็นพนักงานขับรถของกรมอย่างง่ายดาย เรื่องขี้ปะติ๋วนี้หวางซิ่วหลีไม่ได้เก็บมาคิด และไม่เคยบอกเหมียวเจิ้ง จากนั้นเวลาก็ผ่านไปกว่าครึ่งปี ข่าวลือเป็นความจริง เหมียวเจิ้งเป็นจราชนธุรกิจจริงๆ เขานำความลับทางเทคโนโลยีของบริษัทไปขาย และนำเงิน1 ล้านหยวนกลับมาเก็บไว้ที่บ้านจริงๆ ช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาหลังเหมียวเจิ้งถูกสอบสวน อีลี่ลี่ก็ลนลานไม่รู้จะหาใครช่วย เธอจึงไปหาหลิวเฟิงหยา ในร้านกาแฟร้านหนึ่ง หลิวเฟิงหยานั่งฟังอีลี่ลี่ระบายความในใจอย่างเงียบๆและปลอบโยนเธอเบาๆ ทว่ายามนั้นหลิวเฟิงหยาไม่ได้คิดจะช่วยเมียวเจิ้งแต่อย่างใด กลับครุ่นคิดว่าเหมียวเจิ้งไม่มีทางเอาเงินล้านหยวนนี้ไปเข้าธนาคารแน่ แสดงว่าเงินก้อนใหญ่นี้ยังคงอยู่ในบ้าน1 ล้านเลยนะ ฝันแห่งความสำเร็จของฉัน เพื่อเงิน1 ล้านหยวนไม่ว่าจะคนรักเก่า หรือผู้มีพระคุณร่วนไร้ความหมาย แต่น่าเสียดายที่อีลิลีไม่ได้พูดถึงที่ซ่อนเงิน ไม่ว่าจะหาเงินพบหรือไม่หลิวเฟิงหยาก็ตัดสินใจลองเสี่ยงวัดดวง เขาจึงพกค้อนเข้าไปในบ้านอีลี่ลี่แล้วฆ่าทีเดียว5 ศพอย่างทารุณ เขาฆ่าคนจนเลือดขึ้นหน้า สุดท้ายไล่ต้อนอีลี่ลี่ที่น้ำตาหนองหน้าไปจนมุมติดกำแพง เมื่ออีลี่ลี่จะอุ้มลูกร้องขอให้ปล่อยเธอกับลูกไป หลัวเฟิงหยายังคงไม่หยุดฝีก้าวมุ่งร้าย ในหัวของเขามีเพียงคำสามคำ1 ล้านหยวน หลังฆ่าเสร็จแล้วเขานึกเสียใจที่ด่วนลงมือเร็วเกินไป ยังไม่ได้บีบให้อีลี่ลี่บอกที่ซ่อนเงิน ดังนั้นเขาจึงรื้อค้นตู้เสื้อผ้า พอหาไม่พบก็ใช้ค้อนทุบอีลี่ลี่อีกครั้งอย่างโกรธแค้น เมื่อลงไปถึงชั้นล่าง เห็นตู้เย็นจึงรื้อค้นอีก แต่ก็ยังคงไม่พบเงิน1 ล้านหยวน ที่ทำให้เขานอนไม่หลับอยู่หลายคืน คนตายเพราะเงินนกตายเพราะอาหาร ตาเป่าถอนใจ นอกจากนี้ยังไม่ควรเชื่อใครง่ายๆด้วย ว่าแต่เงิน1 ล้านหยวนหายไปไหน ลินเทาสีหน้างุนงง ผมตบศีรษะเขา นี่ไม่ใช่เรื่องที่นายควรใส่ใจ เรื่องที่นายควรจะบอกฉันคือแผนกพิสูจน์เอกสารหาเบาะแสคำว่าคนกวาดถนนได้บ้างไหม